วัดเขาคีรีรมย์ศาสนสถานอันเงียบสงบกลางขุนเขา โอบล้อมด้วยแมกไม้นานาชนิด และศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 3 บ้านแหลมเขา ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่อายุนับร้อยปี ที่ยังคงได้รับการดูแลปฏิสังขรณ์ไว้อย่างสวยงาม ดูได้จากสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่าภายในวัด ตั้งแต่บริเวณทางเข้าจะพบเห็นโบสถ์ทรงจตุรมุข4ด้านที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน รวมถึงพระพุทธรูปปางทรมานกายภายในวิหารเล็ก ที่สะท้อนถึงความเพียรพยายามวิริยะอุตสาหะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลให้อนุชนรุ่นหลังได้ลำลึกนึกถึง และรอยพระพุทธบาทจำลองภายในวิหารใหญ่ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าเคารพกราบไหว้ อีกทั้งมีประวัติศาสตร์การจัดงานประจำปี ปิดทองพระพุทธบาทจำลอง หรืองานเทศกาลกลางเดือน 4 ที่ต่อเนื่องยาวนานมากว่า 103 ปี นอกจากนั้นผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างบันไดแก้ว พร้อมพญานาคขนาดใหญ่ไว้ที่ทางขึ้นและทางลงของวัด เพื่อเป็นการจำลองถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งพระพุทธเจ้าลงมาโปรดมนุษย์โลก จึงถือเป็นวัดที่ทรงคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และสถาปัตยกรรม พร้อมทั้งได้ทำหน้าที่เผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนสู่สาธุชนไปอย่างกว้างขวาง จนได้รับการยกย่องเป็นวัดปฏิบัติธรรมดีเด่นประจำจังหวัดเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากการคัดเลือกของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จนเป็นที่ยอมรับจากทั่วประเทศ
ก็ขอบคุณโยม ทุกคนทุกคน ที่มาช่วยกัน อุปถัมภ์ค้ำชูวัดนะ ในการก่อสร้างอะไรก็ดีทำอะไรก็ดีอยู่ในวัดเขาคีรีรมย์เนี่ยนะ แล้วก็การสร้างพญานาคนี้ก็สร้างไว้เพื่อ ให้อยู่กับวัด ให้เป็น สถาน ที่ อย่างหนึ่งที่ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตา ให้มันอยู่ กับวัดเขาคีรีรมย์เรื่อยไป แล้วก็คน รุ่นหลังต่อมาก็ขอให้ ดูแล รักษาบูรณะไว้ให้อยู่คู่กับวัดเขาคีรีรมย์
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 เป็นต้นมา มหาเถรสมาคมได้มีดำริภายใต้แนวคิดธรรมะสู่มุ้ง เพื่อเป็นการเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนให้เข้าถึงบ้านเรือนของพุทธศาสนิกชนได้โดยง่าย วัดเขาคีรีรมย์จึงร่วมกับศิษยานุศิษย์จัดตั้งสถานีวิทยุชุมชนขึ้น โดยมีเจตนารมณ์เพื่อการบริการสาธารณะทุกด้าน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีเพื่อคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ทั้งการประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพื่อสาธารณกุศลส่วนรวม
ผมเจี๊ยบแหล่งข่าวผู้ดำเนินมิตรทุกท่านนะครับก็พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ
และการช่วยเหลือสังคม ในมิติต่างๆ
นะครับก็
โดยมีพระครูสมุเฉลิม ติดสะวังโส เป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุ ภายใต้ชื่อสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคม วัดเขาคีรีรมย์ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ อำนวยการทั้งงานพัฒนาการประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือสังคมจนสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้คัดเลือกนักจัดทำรายการสถานีวิทยุวัดเขาคีรีรมย์โดยนายเฉลิมชาติระยับเข้ารับพระราชทานรางวัลเทพทองในฐานะนักจัดทำรายการวิทยุดีเด่นแห่งประเทศไทย
ที่โยมสงสัยกันว่า ทำไมจึงตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง ก็ตอบโยมว่า อาตมานั้นไม่เคยคิดมาก่อน เนื่องจากว่าอาตมาไปประชุมพระสังฆาธิการแทนเจ้าวาด เมื่อประชุมมาถึงตอนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนา ก็มีท่าน มหาสมศักดิ์วัดนภธาตุเมื่ออดีต ท่านก็พูดว่าท่านตั้งสถานีวิทยุ เผยแผ่ทาง อากาศว่างั้นเถอะ อาตมาก็ฉุกคิดปั๊บเหมือนกันว่าเราก็พอมีธรรมะอยู่บ้างนะแล้วเชื่อแน่ว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยสามารถที่จะนำเอาไปแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่อง ถ้าหากว่าเราเข้าใจ กลับมา ก็มาปรึกษาบรรดาญาติโยมว่าจะตั้งสถานีวิทยุเนาะ บรรดาญาติโยมว่าจะตั้งไปทำไมมันได้ประโยชน์อะไรนี่ก็ตอบว่าอย่างนี้ นี่อาตมาก็อธิบายไม่ได้เพราะไอ้ธรรมะมันเป็นรูปมันเป็นนามธรรม นะนอกจากคนนั้นจะมีปัญญาจึงจะสามารถพิสูจน์ แล้วก็เห็นได้ มันไม่มีใคร ลงความเห็นด้วย ถ้าจะพูดว่าอาตมาดื้อก็ได้โยมนะ อาตมาเอางั้นเราทำคนเดียวโยมนะก็ติดต่อติดตามไปหาช่าง พูดกันตามภาษาพระ แล้วก็ไม่ได้นินทาช่างหรอกแต่พูดความจริงให้ฟังว่า ช่าง ทำให้ดีก็แล้วกันนะ ทำให้ดีที่สุดแหละ เท่าที่ช่างจะทำดีได้ เราเนี่ยจะเทศธรรมะสักประมาณอย่างน้อยวันละ3 ชั่วโมง แบ่งเป็น3 ช่วง แล้วก็ปิดสถานี พอเปิดสถานี มาปฏิบัติเทศอยู่ไม่กี่วัน ก็มีผู้ที่ มีความสามารถเป็นน้องบ้างเป็นหลานบ้าง ก็เข้ามาจัด เป็นรายการต่างๆขึ้นส่วนมากจะหนักไปทางรายการเพลง แล้วก็อาตมาก็ฟังและพิจารณานะว่าโอ้ อันที่จริงโยมเนี่ย ฟังเพลงมันก็มีความสุขนะ เพราะธรรมะเนี่ยมันเกิดจากความสุขแล้วสุขด้วยการไม่เบียดเบียนใคร งั้นโยม ทำอะไรอะไรเนี่ยก็คิดว่าส่วนมาก ถ้าเราจะเผยแผ่กันนะมันเข้าถึงแล้วเนี่ย มันใช้วิทยุเนี่ยมันจะดีมากเพราะวิทยุนี่สามารถเข้าไปอยู่ในมุ้งโยมได้ นะโยมเอาวิทยุไปวางในที่นอน แล้วต่อจากนั้นฟัง
ลูกทุ่งสายบุญ ของ ชมรม FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุของวัดเขาคีรีรมย์เนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดจากคนในชุมชนที่เดียว เกิดจากคนต่างหมู่บ้าน ต่างตำบล และก็ต่างอำเภอ เราร้อยดวงใจสร้างความรักความสามัคคีแล้วให้เกิดเป็นพลัง เราร่วมกันคิด ร่วมกันทำว่าลูกทุ่งสายบุญนั้นจะเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะดีแล้วก็มีคุณภาพไหม สิ่งหนึ่งก็คือเราแบ่งงานออกเป็นกลุ่ม เช่นกลุ่มของพิธีกรหน้าเวที กลุ่มของ จัดคิวศิลปินขึ้นสู่บนเวที กลุ่มของการขายมาลัย ลูกทุ่งสายบุญจะไปเฉพาะงานบุญเท่านั้นเราจะไปด้วยทุนทรัพย์ของเราเองทั้งหมด เกิดจากการบริจาคเงินของคนในชมรมเราเองมากน้อยแตกต่างกัน เราอยู่ตรงนี้มา7 ปีเต็มๆบางครั้งบางโอกาส นะครับเราไปแสดงหน้าเวทีเราก็ได้รับการตอบรับจากท่านผู้ชม ได้ค่อนข้างดีเพราะว่ารู้ว่ากลุ่มเรานั้น ไม่มีอะไรตอบแทนนะครับนอกจากพลังบุญที่เราพยายามจะเติมให้มันเกิดความสมบูรณ์ของสังคมในปัจจุบันนี้ด้วยและเกิดจากคนที่รักเพลงไทยลูกทุ่งจริงๆเลย ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของเพื่อนๆเราทุกท่านทุกคน ที่เราอยู่กันมา7ปีนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มีการขาดตกบกพร่องกันไปบ้างเนี่ยก็ด้วยพลังความรักความสามัคคีเนี่ยเราจึงอยู่กันได้มาจนถึงปัจจุบันนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับที่เรามาได้เนี่ย พอเสร็จจากการแสดงเสร็จเราจะมอบบนเวทีให้กับเจ้าภาพซึ่งถ้าเป็นวัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวิทยาวัชกรวัด ถ้าเป็นในส่วนของโรงเรียนก็เป็นท่านผอ.หรือตัวแทนโรงเรียนถ้าเป็นส่วนของหมู่บ้านก็จะเป็นผู้ใหญ่นะครับหรือผู้ช่วยหรือสมาชิกสอบต.หรือสท.ในพื้นที่นะครับเราจะมอบณวันนั้นเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราพยายามที่จะให้บริเวณงานตรงนั้นเนี่ยนะครับไม่ให้เกิดการขาดทุน ในเรื่องการเงินทั้งใดๆทั้งสิ้นเลย เราจะนำเงินตรงนี้ไปชดเชยให้ แล้วให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาให้มากที่สุด กับสิ่งที่เราจะเติมเต็มให้ครับ ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคนเราเนี่ยนะครับ เรารักเพลงไทยลูกทุ่ง นะครับซึ่งเป็นเพลงที่คู่กับคนไทยมานานเนี่ย ถ้าเราคิดว่าเพลงไทยลูกทุ่งดีนะครับและก็รักผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับเข้ามาเป็นสมาชิกชมรม FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุของวัดเขาคีรีรมย์แล้วก็ช่วยกันผลักดันนะครับลูกทุ่งสายบุญออกไปสู่สายตาของท่านผู้ชมด้านหน้าเวที สิ่งหนึ่งที่เราคิด มากที่สุดและก็ปัจจุบันเป็นรูปธรรมที่เราทำอยู่จริงๆนะปัจจุบันนี้ก็คือ ลูกทุ่งสายบุญไปที่ไหนนั้นต้องไปเฉพาะงานบุญเท่านั้น อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันนะครับมาร่วมกันครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มขี้เหงาเฉลาสุขศรีดา หัวหน้าฝ่ายเทคนิค และนักจัดทำรายการ สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อพระพุทธศาสนา และสังคม วัดเขาคีรีรมย์ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับการแบ่งสุขบรรเทาทุกข์คือภารกิจอันสำคัญของนักจัดทำรายการ และพวกเราชมรมรักแฟนเพลงคลื่น 98.50 เมกะเฮิรตซ์ทุกท่าน 7 ปี ที่ผมจะทำรายการมาตรงนี้ จนฝ่าสิ้นลมหายใจของผมหนุ่มขี้เหงาเฉลาสุขศรีดา รับรองว่ายังเหมือนเดิม รักไปรักแฟนเพลงและเคารพอยู่เสมอ รักผมน้อยๆแต่ขอความเมตตากรุณารักให้นานๆ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงบูลป้าแต๋วนะครับ นักจัดรายการ วัดเขาคีรีรมย์นะครับแห่งนี้นะครับก็ จัดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ตั้งแต่9 นาฬิกานะครับจนถึง 12 นาฬิกานะครับก็ ไม่ใช่นักจัดรายการที่ประจำนะครับคือมาเป็นนักจัดรายการช่วยนะครับก็มาช่วยน้องๆนะครับ ที่ให้เขาพักผ่อนกันบ้างนะครับวันอาทิตย์ครับเขาจะได้มีเวลาพักผ่อนนะครับ ครับผมเองมาตรงนี้นะครับผมดีใจมากๆนะครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้จุดนี้นะครับเพราะผมชอบเพลงลูกทุ่งมากๆนะครับ ก็ตั้งแต่เป็นเด็กมาก็ ลองเล่นมาเรื่อยๆ เมื่อมีโอกาสมาตรงนี้นะครับผมก็ได้ มาพบกับมิตรเพลงมาสัมผัสกับมิตรเพลงตรงนี้ ก็มีความ ดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจมากๆนะครับที่มิตรเพลงก็ยังต้อนรับผมอยู่นะครับก็ ขอฝากด้วยนะครับขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมขอฝากลูกสาวกับหลานชายไว้ด้วยนะครับให้ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆเพลง 98 ด้วยนะครับ ครับ ต่อไป ผมอาจจะต้อง อยู่ข้างหลังนะครับต้องมาอยู่ข้างหลังนะครับเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่นั้นขึ้นมานะครับแต่ผมยังไม่ไปไหนนะครับผมก็จะอยู่กับวงการนี้ตลอดไปนะครับขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องท็อปนะคะ
น้องบอยนะครับ
ค่ะ น้องท็อปนะคะ เป็นดีเจน้องใหม่นะคะ ของคลื่น 98.50 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะก็เหมือนได้อยู่กับครอบครัวใหญ่ ๆ ที่ได้รับความอบอุ่น ได้ความรักความเมตตานะคะ ได้ความสนับสนุนจากท่านประธานหลวงพ่อนะคะ การที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณคนมากๆนะคะ ที่ทำให้น้องท็อปได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็น้องท็อปจะทำหน้าที่ของน้องท็อปให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ ส่วนผมนะครับ น้องบอยนะครับ การที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการชักชวนมาจากลุงบูลนะครับ อยากให้เยาวชนแบบผมนะครับ มาจัดรายการ เพื่อที่จะชักชวนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับ หันมาฟังวิทยุฟังพวกเรานะครับ ในการจัดรายการนะครับครับ ผมนะครับก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวมิตรรักแฟนเพลงของคลื่น นี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ ขอให้รักผมไปนานๆนะครับ สวัสดีครับ
ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและสังคม วัดเขาคีรีรมย์ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากกลุ่มชาวบ้านที่ประกอบด้วยข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน นิสิตนักศึกษา และกลุ่มผู้นำชุมชน ทั้งในหมู่บ้านเดียวกัน อำเภอเดียวกัน จังหวัดเดียวกัน ไปจนถึงต่างจังหวัด ภายใต้ชื่อ ชมรมมิตรเพลง 98.50 เมกะเฮิรตซ์ในการร่วมกันจัดงานกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศลต่างๆ ทั้งงานบุญ งานบวช งานแต่งงาน ไปจนถึงงานทอดผ้าป่าสามัคคี จนก่อเกิดเป็นการรวมตัวจัดตั้งขึ้นเป็นวงดนตรีลูกทุ่งสายบุญ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์วัดเขาคีรีรมย์ออกเดินสายไปแสดงคอนเสิร์ตทุกพื้นที่ด้วยความรักความสามัคคีจากพลังบุญกุศลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในการแสดงคอนเสิร์ต คาดหวังเพียงการสร้างความสุขแก่พี่น้องประชาชนพร้อมนำเงินจากการบริจาคมอบไว้แก่สาธารณกุศลทั้งหมดผ่านการจัดตั้งกองพระป่าสามัคคีสมทบทุนแก่วัดต่างๆที่เดินทางไปทำการแสดงโดยจะไม่นำเงินกลับมาที่สถานีโดยเด็ดขาด สำหรับการเชื่อมร้อยดวงใจในการแสดงของแต่ละเวทีต้องได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากกลุ่มบุคคลทั้ง3กลุ่มได้แก่กลุ่มที่1เป็นกลุ่มพิธีกรนำโดยคุณอโนไทย ภมรพานิชหรือเฮียเม้งการเกษตร3กอ และคุณลุงรัตน์ ภมรพานิชหรือซ้อหลาทำหน้าที่ดำเนินรายการร่วมกับคณะพิธีกรตลอด7ปีที่ผ่านมาเพื่อสร้างความสุขแก่พี่น้องผู้รับชม
สวัสดีนะครับผมในนามตัวแทน วิทยุ 98.50 วัดเขาคีรีรมย์นะครับมีความยินดีและก็รู้สึกปลื้มใจนะครับที่เรามิตรเพลงของเรานักร้องสายบุญได้ร่วมกิจกรรมตามหมู่บ้านต่างตำบลงานวัดต่างๆโดยที่ร่วมแสดงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ วันนี้เราก็พบกับลูกทุ่งสายบุญอีกแล้วนะคะคลื่น 98.50 วัดเขาคีรีรมย์ ซึ่งเราก็จะพบกันเรื่อยๆในงานบุญงานกุศลเช่นนี้นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกรู้สึกดีใจและก็ประทับใจมากค่ะ 7 ปีที่อยู่ในคลื่น 98.50 วัดเขาคีรีรมย์มารู้สึกประทับใจและก็ดีใจมาก ที่เราได้มาร่วมสนุกกัน เราได้ทั้งบุญ และก็ได้ทั้งความสนุก ซึ่งเป็นความประทับใจที่เราคิดว่าเราคงจะไม่ลืมและก็จะจดจำไปอีกนานๆนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วม งานของเราในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
กลุ่มที่2ทำหน้าที่อย่างเสียสละและเข้มแข็งไม่น้อยตลอด7ปีที่ผ่านมาคือกลุ่มที่ทำหน้าที่จัดคิวเพลงบนเวทีโดยมีคุณดวงนภากาสิบุตรหรือดวงนภาปาส้มทำหน้าที่บริการจัดลำดับเพลงอย่างเที่ยงตรงตามลำดับก่อนหลังโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันดวงนภาปาส้มนะคะ ได้เข้ามาอยู่ลูกทุ่งสายบุญ 98.50 ของคลื่นวัดเขาคีรีรมย์ค่ะ เรามาด้วยความสามัคคีนะคะ และร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ตรงนี้ค่ะ และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่คิวเพลงนะคะ ก็ เราทำตามลำดับด้วยความยุติธรรม แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจของพี่น้องของคลื่นของเรานะคะ ตลอดเวลา 7 ปีที่ทำมาก็เป็นที่ยอมรับค่ะ แล้วก็ยินดีนะคะ ที่จะต้อนรับมิตรเพลงใหม่และก็มิตรเพลงเก่าทุกท่านนะคะ ให้มาร่วม แรงร่วมใจกันในลูกทุ่งสายบุญของเราค่ะ ในคลื่น 98.50 ลูกทุ่งสายบุญของเราวัดเขาคีรีรมย์ค่ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้
และกลุ่มสุดท้ายที่เสียสละและถือเป็นหัวใจสำคัญ คือกลุ่มผู้ขายพวงมาลัย โดยมีคุณสุนีก้อนทอง หรือป้าสอนครศรีธรรมราชทำหน้าที่จำหน่ายพวงมาลัยแก่ผู้เข้าชม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่นักร้อง พร้อมนำเงินรายได้ มอบแก่สาธารณกุศล โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
สวัสดีค่ะปาซ้อนครศรีธรรมราชค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาค่ายพวงมาลัย ที่เราไปแสดงทุกที ไม่ว่าที่ไหนเราก็จะเอาเงิน ให้ทางวัดทุกบาททุกสตังค์ ค่ายพวงมาลัยได้ ก็ให้ทางวัดที่เราไปแสดง จาก เพื่อนๆทุกคนจะซื้อพวงมาลัยให้นักร้องได้นะคะ มิตรเพลงทุกคน ก็ มาร่วมกัน ซื้อพวงมาลัยให้นักร้อง แล้วก็ทุกบาททุกสตังค์ จะให้ทางวัดที่เราไปแสดง จากมิตรเพลง 98.50 นะคะสวัสดีค่ะ
อย่างไรก็ตามในการรวมกลุ่มเพื่อสร้างกิจกรรมแก่สาธารณประโยชน์ของกลุ่มชมรมมิตรเพลงมีมากมายหลายด้านสุดคณานับได้ทั้งการช่วยเหลือน้ำท่วมการทอดพระป่าสามัคคีและการนำวงดนตรีไปสร้างความบันเทิงในงานสาธารณะต่างๆณ บัดนี้ขอจูงมืออันมีเกียรติของคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่มิติการแสดงด้านหน้าเวทีขอกำลังใจจากท่านด้วยการปรบมือเสียงดังๆเพื่อต้อนรับการเปิดวงทำการแสดงลูกทุ่งสายบุญ FM 98.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป